พี่ปลานอนไม่หลับเลยทำอย่างไรดีวันนี้ พี่ปลาจะแนะนำในเรื่อง 5 ผลไม้ที่ช่วยทำให้เราหลับสบายมีอะไรบ้างตามมาเลย 1. เชอรี่ เอ้าเชอรี่มีดีอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยเชอรี่ หากทานเป็นประจำสม่ำเสมอจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้อย่างแน่นอน เพราะในเชอรี่มีส่วนประกอบของฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งช่วยในการนอนหลับได้เป็นอย่างดี และในเชอรี่ยังมีน้ำตาลจากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานและช่วยเพิ่มอารมณ์อีกด้วย โอ้โห หลายคนชอบกินเชอรี่เขาบอกมันอร่อย มีรสเปรี้ยวๆหวานๆซึ่งผู้หญิงชอบแน่นอนเลยมันต้องดีแน่ๆ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเชอรี่มีประโยชน์มากมายดังต่อไปนี้ 1. เพิ่มพลังงานของเราได้อย่างที่คาดไม่ถึง โอ้โหจริงเหรอพี่ปลาจริง เพราะว่าการกินเชอรี่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในเชอรี่มีน้ำตาลจากธรรมชาติ ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์และเพิ่มระดับพลังงานของเรา 2. ช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างสบาย ยอดเยี่ยมปัญหาหลายคนมีปัญหาเรื่องนอนหลับอย่างมาก เชอรี่สามารถช่วยเราในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แน่นอนเลย หากเรามีปัญหาการนอนหลับ หลับยากพลิกตัวไปมาหลายตลบโอ้โห นับแกะก่อแล้วก็ยังนอนไม่หลับขอให้บอกเลยว่า การกินเชอรี่อย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราได้ผลอย่างแน่นอน เชอรี่มีเมลาโทนินช่วยในการนอนหลับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่ 3 เชอรี่ดีสำหรับดวงตาของเรา เราก็อยากมีดวงตาที่สวยใส เพราะว่าอะไร ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อีกเหตุผลที่ควรจะกินเชอรี่ทุกวัน เพราะเชอรี่เป็นผลไม้ที่ดีสำหรับดวงตาของเรา เชอรี่มีวิตามินมากมายและยังมีเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยส่งเสริมวิสัยทัศน์ที่ดีและทำให้ดวงตาของเรามีสุขภาพดีด้วย 4. ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเชอรี่สำคัญจริงๆ แน่นอนเลย เรารู้ไหมว่าการกินเชอรี่เป็นประจำสามารถต่อสู้กับโรคมะเร็งบางชนิดได้ เชอรี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพที่ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ทั้งยังช่วยในเรื่องการเกิดริ้วรอยทำให้ชะลอความแก่ได้ด้วย 5. ช่วยให้ระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นโอ้โหเชอรี่ช่วยได้ขนาดนี้ใช่เลย เชอรี่ช่วยได้ขนาดนี้เลย เชอรี่มีปริมาณเส้นใยสูง จึงช่วยปรับปรุงระบบการย่อยอาหารของเรา และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลของเราได้อีกด้วย 6. ลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวดเชอรี่ช่วยได้อย่างนี้เลยนี่ค่ะ พี่ปลาบอกเลยว่าเชอรี่ผลไม้สีสวยที่มีแอนโทไซยานินช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน และสามารถช่วยลดอาการปวดและบวมได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยป้องกันและรักษาโรคเกาต์ อาการข้ออักเสบปวดบวมตามข้อได้มาก โอ้โห เรียกว่ามากถึง 37% หากรับประทานต่อเนื่องเป็นประจำ และหากเรามีอาการปวดข้ออักเสบ ลองกินเชอรี่เข้าไปแทนการกินยา และลองสังเกตว่ามันเหมาะกับเราหรือไม่ 7 ช่วยป้องกันอาการปวดกล้ามเนื้อเชอรี่ดีขนาดนี้เลยนะ ไม่กินไม่ได้แล้ว พี่ปลาบอกเลยว่าแม้กล้วยจะมีโพแทสเซียมสูง แต่เราอาจจะไม่ชอบกินมันเลยก็ได้ เชอรี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่เราสามารถรับโพแทสเซียมจากเชอรี่ได้เหมือนกัน โพแทสเซียมจะช่วยลดและป้องกันการปวดกล้ามเนื้อ นอกจากนี้น้ำเชอรี่ยังช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้โอ้โหดีจริงๆ ข้อที่ 8 ความจำดีและบำรุงสมองโอ้ตอนนี้เครียดมากเลยพี่ปาบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเชอรี่ช่วยได้ เรามาฟังกันเลยว่าเชอรี่ช่วยได้อย่างไร แน่นอนเลย หากเรารู้สึกหลงหลงลืมลืมเชอรี่สามารถช่วยความจำของเราดีขึ้น เรียกได้ว่าเชอรี่เป็นอาหารของสมองเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเมื่อสมองรู้สึกเมื่อยล้า โอ้โห คิดอะไรก็ไม่ออก เอาลองหยิบเชอรี่มากินดูจะดีมาก ข้อ 9 เชอรี่ดีสำหรับหัวใจของเรา หัวใจของเรา พี่ปลาบอกเลยว่าเชอรี่ถือเป็นผลไม้หรืออาหารที่ดีสำหรับหัวใจของเรา เชอรี่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็ไม่สายเกินไปที่เราจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของหัวใจของเราให้แข็งแรงด้วยเชอรี่ 10 ลดอาการอักเสบ เอาเชอรี่ช่วยลดอาการอักเสบได้เหรอได้แน่นอน ฟังกันเลย พี่ปลาอยากจะบอกว่าหนึ่งในประโยชน์ด้านสุขภาพที่สำคัญที่สุดของเชอรี่คือช่วยลดอาการอักเสบได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักวิ่งนักกีฬาที่อาจจะปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามตัว ได้รับบาดเจ็บหลังการออกกำลังกายหรือกิจกรรมหนักๆ เช่นเดียวกันกับสำหรับผู้ป่วยโรคข้ออักเสบ ถ้าเรากำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดให้ลองดื่มน้ำผลไม้เชอรี่วันละ3 ครั้งก็จะช่วยเราได้ดีขึ้น คราวนี้เรามาดูเลย โอ้โห แล้วผลไม้ชนิดที่2คืออะไรพี่ปลากล้วย กล้วยที่เราชอบทานกันนะกล้วยมีประโยชน์อย่างไรมาฟังพ่อพี่ปลาเลย กล้วยมีทริปโตฟานอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขทำให้เราหลับง่ายและที่สำคัญ กล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยโพแทสเซียมกับแมกนีเซียม สามารถช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและในกล้วยยังมีกรดอะมิโนทริปโตแฟนช่วยลดอาการเครียดลดอาการปวดไมเกรนและทำให้จิตใจของเราสงบอีกด้วย 3. เสาวรสช่วยทำให้ร่างกายเราได้ผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับได้สนิทช่วยในเรื่องของผิวพรรณและต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี บอกได้เลยว่าเสาวรสมีวิตามินเอซึ่งช่วยลดความดันโลหิตช่วยในการมองเห็นแล้วก็บำรุงสายตา แน่นอนค่ะเอาผลไม้ที่เราจะบอกต่อไปชนิดที่ 4 คือมะเฟือง 4 มะเฟือง มะเฟืองดีอย่างไรมีคำตอบมะเฟืองผลไม้รสชาติออกเปรี้ยวอมหวานอุดมไปด้วยวิตามิน B1 B2 วิตามิน A วิตามิน C ไนอาซีน แคลเซียม ฟอสฟอรัสเหล็ก ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ควบคุมการเต้นของหัวใจให้สม่ำเสมอ ควบคุมกล้ามเนื้อ ช่วยให้เลือดแข็งตัวง่าย ช่วยเสริมสร้างกระดูกกับฟันให้แข็งแรง และมะเฟืองยังมีฤทธิ์กล่อมประสาทช่วยระงับความฟุ้งซ่านได้ โอ้โห ดีมากๆเลย และข้อที่ 5 อัลมอนด์ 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 และอัลมอนด์ดีอย่างไรพี่ปามีคำตอบ อัลมอนด์เป็นสุดยอดผลไม้ที่ช่วยให้หลับ เพราะในเม็ดอัลมอนด์มีแมกนีเซียม ซึ่งช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ชวนให้นอนหลับ และอัลมอนด์ยังอุดมด้วยโปรตีน ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดระหว่างนอนหลับ การทานอัลมอนด์1ช้อนโต๊ะก่อนจะเข้านอน2ชั่วโมงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย โอ้โห เห็นไหม5ผลไม้ที่พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่แบบเราชอบกันนะและอร่อย เชอร์รี่ กล้วย แน่นอนเลยมะเฟืองอัลมอนด์และที่เราไม่ลืมแน่นอนพี่ปลาพูดเลยอีกครั้งที่พี่ปลาจะพูดใหม่นะคะมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลย 1 เชอร์รี่ เอาอย่างที่บอกไปแล้ว 2 ผลไม้ที่พี่ปลาบอกเลยที่ว่าเราขาดไม่ได้ก็คือกล้วยอร่อยอร่อยค่ะ 3 เสาวรส 4 มะเฟือง 5 อัลมอนด์ เอาพี่ปลาบอกเลยว่าเอานอกจากทานผลไม้แล้วเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร แน่นอนถ้าเราจะนอนหลับได้นอกจากเราทานผลไม้แล้วเราต้องดูแลตัวเองด้วยการดูแลตัวเองง่ายๆคืออะไร อาหาร ไม่เครียด ออกกำลังกาย และแน่นอนเลยทำจิตใจให้เราให้ผ่องใส ไม่แบกไม่เอาความเครียดกลับเข้าไปนอนด้วยไม่เอาไม่เอาถึงเวลานอนก็นอนอย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ